เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี after shock อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องระมัดระวังประมาณบ่ายสองสี่สิบห้านะคะ อันนี้ก็คือภาพจากเหตุการณ์จริงค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีรับมือเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวกันดูนะคะ เผื่อกรณีที่อยู่ในบริเวณที่อันตรายนะคะ ข้อควรปฏิบัตินะคะ ก็คืออย่างแรกก็ควบคุมสติก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะตกใจมาก ก็อย่าเพิ่งวิ่งเข้าออกจากบ้านบ่อยๆค่ะ ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าให้ยืนหรือว่าหมอบในส่วนที่เราคิดว่าโครงสร้างบ้านตรงนั้นแข็งแรงที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาหล่นลงมาเราจะได้มีอะไรบัง กรณีคนที่อยู่อาคารสูงนะคะ ให้รีบออกจากตึกโดยเร็ว ถ้าอยู่ที่โล่งแจ้งก็ให้อยู่ห่างเสาไฟฟ้าไว้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว มันหล่นทับอะไรเงี้ย ถ้าขับรถเนี่ยให้หยุดรถนะคะ เราอยู่ภายในรถ ก็จนกว่าแรงสั่นสะเทือนจะหยุด สิ่งที่ต้องระวังมากนะคะ ที่ไม่ควรทำเลยก็คือห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดนะคะ อย่าใช้เทียนหรือไม้ขีดไฟ เพราะถ้ามีแก๊สรั่วเนี่ยเดี๋ยวมันระเบิดได้ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเกิด after shock ไหม แต่ก็มีหลายๆคนเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยอย่าลืมตรวจพวกสายไฟท่อน้ำท่อแก๊สในบ้านด้วยนะคะ ครูหนุนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นค่ะ